สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์คมเนาะจ้าอาจารย์คมเราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเด่นบนตัวเดียวว่าซั่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเบาได้เบาเด้อว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าเลข4มันมายากว่าซั่นเนาะจ้าสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งอาจารย์คมก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่งอาจารย์คมงวดนี้4บนเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเบาได้เบาเด้อว่าซั่น4บ่ค่อยมาปานใดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลข หลักหน่วยล่างบ่น่ามี9กับ1ว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดโซยุเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางแอดโซยุก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลขดับหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ มักกะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางเลขวิ่งปลาเล็กว่าซั่นงวดที่แล้ววิ่ง6กับ7มา เพิ่นให้6กับออก67กับ872มาเทิงพ่วงเลยเทิงล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้บนล่างเพิ่นบอกว่า1กับ2มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นสำหรับแนวทางเลขวิ่งปลาเล็กเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอว่าซั่นยายไพบ่มั่นใจเด้อพี่น้องเพราะว่า แต่ว่าเขาเจ้าก็ปล่อยออกมาหลายแล้วแต่ว่าก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดว่าแม่นของแท้บ่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้า827และ28เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า ย่านบ่มั่นใจเนาะย่านแต่พ.ศ.เปลี่ยนแต่บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งค่ะเอาไว้เบิ่ง รอเบิ่งอีกรอบนึงพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าให้มั่นใจเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นเริ่มปล่อยออกมาวันที่25ของแท้ล่ะพี่น้องแต่ว่า สิแม่นอันนี้บ่เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า574 573 471 473 594ว่าซั่น2ตัวบนล่าง74 73 71 94และ14เป็นตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางแอดแมงปอเนาะจ้ะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นจะแคปหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อแลงมีตำลาวเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางตำลาวแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งครบเลยพี่น้องเที่ยเดียวรวดเดียวเลยเนาะจ้าเนาะ เที่ยเดียวรวดเดียวเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เด่นบน157เด่นล่าง156เนาะค่ะสำหรับแนวทางเด่นบนล่างเนาะจ้ะ มาเบิ่งบัดที่นี่2ตัวบนเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง2ตัวบนว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า31 61 91 35 65 95 37 67และ97อันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้ะแนวทางล่างเพิ่นบอกว่า21 25 26 51 55 56 91 95และ96อันนี้คือแนวทาง อันนี้คือแนวทางของอัน แอดมารีเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบราวนี่หรือว่าแอดพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เด่น7 7มาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดบราวนี่เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเส้นเหลาว่าซั่นจ้ะพี่น้องแนวทางของแอดเส้นเหลาวัดดวงล่าง74 75 94 95 97เน้นๆ94 95และ97ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า หนูพีเนาะพี่น้องเนาะของแท้เด้อ0 702 402 02 07 04ข้างล่างเด่น3 37กับ39อันนี้คือแนวทางของ หนูพีพเนจรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า SJNet เน้นๆ50 52 70และ72ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้าสำหรับแนวทางของ SJNet เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางเพิ่นลาง19 29 79 55 59 52 51 50 57และ90สำหรับแนวทางของ @jnet เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางอันนี้ชุดเต็มมาได้บนรางแนวทางของคนโคราชเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสูตรนี้แคปหน้าจอเลยพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเด้อบ่แม่นเลขดับเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็จังจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณเนาะค่ะเพิ่นให้มาเบิ่งค่ะพี่น้อง3ตัวว่าไปตามสูตรเด้อว่าซั่น3ตัวเพิ่นของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณเนาะพี่น้องเนาะ041 043 071 073 241 243 271 273พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น0 2 7 3 1 7 7 4กับ13เนาะพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นก็จังแคปหน้าจอเด้อจ้าพี่น้องจ้าจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เป็นแนวทางของแอดนั่นพี่น้องสูตร2ตัว ตรงๆว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องสูตร2ตัวเทิงตรงๆงวดที่แล้วให้81 82 8 8228งวดนี้ฟันหา1ตัวเดียวเลยพี่น้อง ฟัน51ตัวเดียวเลยเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับแนวทางของ แอดนั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางแอดนั่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามาจับมัดหลายๆอาจารย์เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าลางเด่นอยู่ที่10 11 14 15 30 37 34และ39พี่น้องจ้ามักตัวใดก็จังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนมาแล้วพี่น้องจ้า3ตัวบนชุดเน้นสั่งคนขี้ตัวเนาะพี่น้องมาเบิ่ง3ตัวบน039 239 339 539 639 739 839 939ฟันโตเดียวเน้นๆ3ตัวบนเน้นๆคือ539 539ค่ะพี่น้องจ้าเม็ดเดียว3993เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับ ดับ 10 หน่วยบนเนาะจ้า 10 หน่วยบนแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วดับ 4 ผ่านว่าซั่นพี่น้องจ้า ออก 82 งวดนี้ดับ 8 หลัก 10 หน่วยบนเนาะจ้า ดับตัวเดียวบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดสตางค์เนาะค่ะ ผู้ใดมักกะจั่งจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเต้ยปากน้ำพี่น้องจ้า เต้ยปากน้ำเพิ่นบอกว่าเด่นบน 3 5 8 เด่น 5 เม็ดเดียว 38 ตัวรองคือ 35 กับ 58 เต้ยปากน้ำว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทาง อันนี้คือตัวคู่โตดบนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า